มาป้องกันอัลไซเมอร์ในผู้สูงวัยด้วยเกมฝึกสมองกันค่ะ วันนี้ทาง Proudly Care มีเกมฝึกสมองที่สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ทางสมาร์ทโฟนมาฝากกันค่ะ ข้อ 1 โมนิก้านะคะ เป็นเกมฝึกสมองสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ที่จะทดสอบความจำฝึกสมองและการใช้กล้ามเนื้อค่ะ สามารถเล่นได้ 2 แบบด้วยกันนะคะ 1 เล่นบนสมาร์ทโฟนค่ะ และ 2 เล่นแบบจอยแพดสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องการฝึกกล้ามเนื้อนะคะ ข้อ 2 Easy Game ค่ะ เป็นเกมฝึกสมองที่จะมีปริศนาต่างๆ มากมายให้ผู้เล่นได้แก้ โดยปริศนาเหล่านี้จะมีความยากง่ายแตกต่างกันออกไปนะคะ ช่วยกระตุ้นการทำงานของสมองในด้านต่างๆ เช่นความจำ ความคิดสร้างสรรค์ ทักษะเชิงเหตุผลและสมาธิค่ะ ข้อ 3 ซูโดกุนะคะ เป็นเกมปริศนาตัวเลขที่ได้รับความนิยมทั่วโลกค่ะ โดยผู้เล่นจะต้องเติมตัวเลข 1-9 ลงในตาราง9คูณ9โดยให้แต่ละแถวแต่ละคอลัมน์และแต่ละบล็อก3คูณ3มีตัวเลขตั้งแต่ 1-9 ซ้ำกันไม่เกิน 1 ครั้งค่ะ ข้อ 4 Brain Check นะคะ เป็นเกมตรวจสุขภาพสมองคัดกรองโรคอัลไซเมอร์สามารถเล่นได้บนเว็บไซต์ค่ะ แบ่งออกได้เป็น 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่ 1 เกมทดสอบการทำงานของสมองเอาไว้ทดสอบตัวเองค่ะ ส่วนที่ 2คำถามคัดกรองภาวะสมองเสื่อมเอาไว้ทดสอบคนที่คุณรักนะคะ เกมสุดท้ายที่จะมาฝากกันค่ะ ชื่อว่า Different นะคะ จะเป็นเกมจับผิดภาพเพื่อหาความแตกต่าง ทั้งในเรื่องของการจัดวางสิ่งของภายในภาพ หรืออาจจะแตกต่างในเรื่องของสี ได้ฝึกทั้งความไวของสายตา ฝึกสมอง สมาธิและความจำไปในตัวค่ะ และนี่ก็คือ 5 เกมฝึกสมองที่ทาง Proudly Care นำมาฝากกันนะคะ แนะนำว่าควรเลือกเกมที่เหมาะกับความสนใจและความสามารถของผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุสนุกและได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะ